English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X เวลามาเที่ยวโตเกียวนะคะ ถ้าเราจะขึ้นบันไดเลื่อน เราจะต้องยืนชิดซ้ายเอาไว้ และถ้าเราอยากจะบอกกับเพื่อนชาวต่างชาติที่เคยมาเที่ยวโตเกียวเป็นครั้งแรกนะคะว่าจะต้องชิดซ้ายเอาไว้ง่ายๆค่ะ Please keep to the left. Please keep to the left. ชิดซ้ายเอาไว้ บันไดเลื่อน escalator escalator บันไดเลื่อน โอ้โห คุณผู้ชมคะ รถไฟขบวนเมื่อสักครู่นี้แน่นมากจริงๆ ถ้าเราอยากจะพูดนะคะว่ารถไฟขบวนนี้คนแน่นมาก This train is packed. This train is packed. รถไฟขบวนนี้คนแน่นมาก คำว่า packed packed แปลว่าแน่นค่ะ สัปดาห์นี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสายการบิน Asia Atlantic Airlines ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ